จัดแล้วนะครับ <laughs> โอ้ ปลายางขี้ควาย ขี้ตาควาย โอ้ย สองครับบาดนี่ ว่าแล้วมันไหลไปงามตัวนี้ ยางขี้ตาควายอีกแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ใส่สวย เบ็ดน้อยได้ใส่สวยครับ เฮ็ดดีครับ ใส่สวย แต้มแรก จานม่อน ของฝากจากโพธิ์ไชย เดี๋ยวฝากคนเมือพนาครับ เลาะเล่นกินได้ 12 แต้ม สวัสดีวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นะครับผม เดินทางมาแม่น้ำโขงนะครับ ต้นจามจุรียักษ์ ซิกเนเจอร์ ตำบลสองคอน อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม อีกหนึ่งไม้ตกปลากดสวยๆ หางแดงๆ <laughs> มื้อนี้พี่น้องมายามครับ ทางอำเภอพนานะครับผม ทันได้พักอยู่ ยาวต่อเลย แม่นบ่อาจารย์
แม่นแล้วครับ
เพิ่นกำลังแต่งฮ้านครับ <laughs> แต่งองค์ทรงเครื่องหมอลำใหญ่เพิ่นสิลงนะครับนี่ เดินทางมาจากพนานะครับ ผู้นำทางอยู่พุ้น ทีมงานว่าวเฮา นี่ครับ จานม่อนนะครับ มือว่าวแห่งอำเภอพนานะครับผม ว่าแม่นเว้าเล่นเนาะ อาจารย์หาหมายเนาะ <laughs> เจอแล้วครับ
มาอีหลี
มาจริงๆ นะครับ เกินร้อยแฮง ทีมงานมื้อนี้ก็มาหกเจ็ดท่านนะครับผม เนี่ยครับ เป็นแม่น้ำโขงนะครับ ช่วงนี้น้ำก็ลดนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในช่วงฤดูฝนก็ถือว่ามันน้ำหลายอยู่ นี่ครับ ไหลยาวๆ เลาะเล่นกินกะ นี่ครับ น้อยๆ สินอนถ่าเพิ่นอยู่เทิงโคกมื้อนี้ มันมาเด้ออาจารย์เด้อ
ครับผม
<laughs> บ่แล้วง่ายดอกครับ หาสายหนาอยู่ เอารอลุ้นครับ สิมีแต้มบ่ ขากลับฮอดบ้านเฮา เจ้า เป็นไงครับ มาตรฐานบ่ครับทางพุ้น ลงไปแล้วนะครับ ส่วนมากเล่นปลากดนี่สิเล่นน้ำหมุนตาไก่นะครับ ตัวนี้หมุนตาช้างนะครับ <laughs> หมุนใหญ่ซะเหลือเกินนะครับท่าน เอ้ย นี่ครับ คอห้อม คอห้อม เอาลองเบิ่งครับ โอ้ ตัวนี้มาเฮ็ดรุ่นลิมิเต็ด แต่เทิงน้อยเทิงใหญ่ครับ จานม่อนบาน แบบว่าวเนาะ ว่าวก็มักใหญ่ๆ เด้เพิ่น <laughs> 7 เมตร นี่ครับ เพิ่นมายามนะครับ ก็พาออกหมายครับ น้ำบ่มีครับ ก็อาศัยแม่น้ำโขงนะครับผม พอได้ดมเหยื่อ โอ้ ตัวนั้นมายันออกมางามแท้น้ำ โอเคครับผม รอลุ้นรอชม แต่งองค์ทรงเครื่อง ครับ ใสสวย แต้มแรก จานม่อน ของฝากจากโพธิ์ไชย เดี๋ยวฝากคนเมือพนาครับ เลาะเล่นกินได้ 12 แต้มนี่ละ โอ้ พี่น้อง
แต้มเดียว
ปลาแม่น้ำโขงนะครับ ปลอดภัยครับผม ปากสวย สวยงาม ปากสวยนะครับผม โอ้ย พุ้นครับ กับวิวสวยๆ นี่ อาจารย์หม่อนกำลังทำการ หนึ่งแต้มสวยๆ นี่ครับ จัดให้เลย โอ้ย วิวมางามแท้ ไปครับ อาจารย์หม่อนจัดแล้วนะครับ <laughs> โอ้ ปลายางขี้ควาย ขี้ตาควาย โอ้ นี่ครับ ปลาแม่น้ำโขง 100 เปอร์เซ็นต์ ปลอด นะ บ่แห้วแล้วล่ะ <laughs> มาตรฐานจากอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม เดินทางมาเล่นนำเลาะเล่นกินมื้อนี้ พาเลาะพาตกพร้อมมื้อนี้ หมานไม่หมาน ไว้ทีหลังครับผม สองครับบาดนี่ ว่าแล้วมันไหลไปงามตัวนี้ โอ้ ผู้บ่าวจากพนา จารย์ม่อนนะครับผม โอ้ ยางขี้ตาควายอีกแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ใส่สวย เบ็ดหน่อยได้ใส่สวยครับ เฮ็ดดี มาตรฐาน
มาตรฐานครับ
เหยื่อหยังครับ
เลาะเล่นกินครับ มาตรฐาน
เหนื่อย นี่ครับ ใส่ถังครับผม โอ้ ซ้อนสองเลย อ่านครับ เป็นไงครับปลา
หมานคือเก่า หมานคือเก่า
เซาคันแล้วบ่หวาน โอ้ย เต็มรถครับ จากพนาอำนาจเจริญ
น้อยหน่อยได้ดิ หมานคือเก่า หมาน
หัวหน้าทีม เป็นไงครับ แห้วอยู่มื้อนี้
โอ้ เกือบครับ
เกือบ
เกือบแห้วครับมื้อนี้
วันนี้แล่นะครับ วันนี้
เกือบแห้วครับ
แดดแล่แปะๆ เลยมื้อนี้
ตัวมันเนี่ย
ขึ้นหน้าเขาจะสิออกบ้านตัว
ของฝาก ของฝาก พอได้ต้ม พอได้ต้ม
ตักปลาเลยจ้ะ
โอ้ วัน โอ้ น้ำไปเอาอยู่คนบอก
ตักน้ำแข็งนะ
พอได้ต้มกิน
ได้น้ำแข็งครับพี่น้อง
นี่ยังอยู่บ่ ไปครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ พี่น้อง มาเยี่ยมมายาม ว่างๆ ไกลไปไกลมาแวะเด้อครับเด้อ
ครับผม
เห็นหม่องเห็นบ่อนครับผม หลานน้อยก็หลับทางหลัง ปลานี่แหละของแท้เลยนี่ <laughs> ฝนมามานอนอยู่เด้อปลา <laughs> สิพาเลาะแบบลอยเลย ครับผม เดินทางปลอดภัยครับ นี่ก็พอได้แล้วแลงแล้วง่าย ไปแล้วครับ พนาอำนาจเจริญ